สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง มาดูซิว่าในรอบเย็นนี้มันมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของริโอเฟียนานกันก่อนเลย ซึ่งหลังเกมที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้กับกาลาตาสรายเมื่อคืนนะคะ ทางริโอเฟียนานเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะคะว่า หลักๆที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะ โดยริโอเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้กับสื่ออย่าง TNT Sport ว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่แปลกมากๆของแฟนบอลปีศาจแดงนะ มันขึ้นสุดลงสุดยังไงก็ไม่รู้ อย่างกับผมเนี่ยกำลังนั่งรถไฟเหาะอยู่ มีบางช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าผมพอใจมากๆกับเกมการแข่งขัน เกมนี้เราเป็นทีมที่มีศักยภาพและสามารถต่อยอดได้ แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีผมก็ต้องช็อตฟิลเพราะก็ได้รู้ว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่มีปัญหามากๆ โดยเฉพาะเกมรับมีปัญหาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งที่มีผู้เล่นตัวเก่าๆนั้นค้าแข้งอยู่กับทีม แต่ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย อย่างน้อยๆเนี่ยตำแหน่งกองหลังเราจะต้องหาใครสักคนที่จะสามารถฝากความหวังเอาไว้ได้ แต่นี่กองหลังเนี่ยกลับเละเป็นโจ๊ก ใครไม่อายแต่ผมเนี่ยอาย คำนี้มันคุ้นๆนะคะเนี่ย นี่คือเวทีแชมเปี้ยนลีกนะ เราไม่ได้เล่นฟุตบอลโรงเรียนหรืออะไรแบบนั้น มันคือศึกชิงแชมป์สโมสรยุโรป ความผิดพลาดไม่กี่ครั้งอย่างที่คุณเห็นเนี่ย ในเกมระดับนี้มันจะต้องถูกลงโทษเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร จริงๆนักเตะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ผมยังเชื่อมั่นนะว่าพวกเขาจะแก้ไขปัญหาเกมรับให้ดีกว่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูหรือว่าเซนเตอร์แบ็ก แต่พวกเขาน่าจะต้องพูดคุยกันให้มากกว่านี้2 ลูกจาก 3 ลูกที่เสียไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราไม่มีผู้นำในแผงกองหลัง เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ มันจะต้องมีผู้นำเสมอ คนที่จะคอยเตือนสติว่าเราเสียไปแล้วลูกนึง เราห้ามเสียประตูอีกอย่างเด็ดขาด ซึ่งปีศาจแดงไม่มีผู้นำในแผงกองหลัง ที่จะคอยเตือนสติเพื่อนๆณเวลานั้น เลโอเฟียนานก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่นักเตะอย่างคริสเตียนเอริกเซนกันต่อเลยนะคะ เพราะหลังเกมเนี่ยเขาได้ออกมายอมรับว่าหลังจากที่จบเกมลงไปนะคะ ทันทีที่เข้าไปในห้องแต่งตัวเนี่ยไม่มีใครพูดอะไรสักคำเลยนะคะ บรรยากาศเนี่ยมันเหมือนกับอยู่ในป่าช้าเลยนะ ก็สำหรับคริสเตียนเอริกเซนเมื่อคืนก็ได้ลงมาสัมผัสเกมด้วยนะคะ โดยตอนที่เขาลงมาเนี่ยก็เหมือนจะดีขึ้นมาบ้างนะ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วทันทีที่จบเกมลงเนี่ยทุกคนก็เดินคอตกเดินเข้าไปที่ห้องแต่งตัวกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันก็มีสื่ออย่าง TNT Sport ได้ไปสอบถามคริสเตียนเอริกเซนว่าตอนที่พวกคุณเข้าไปในห้องแต่งตัวกันเนี่ย พวกคุณได้พูดคุยอะไรกันบ้าง ทางเอริกเซนเขาก็บอกว่าในห้องแต่งตัวหรอ เอาตรงๆนะ เราไม่ได้คุยอะไรกันเลย มันเงียบมากๆ เกมนี้เนี่ยมันมีบางเวลาเรามีฟอร์มที่ดีนะ ถึงตอนจบมันจะไม่สวย เราเนี่ยสามารถทำประตูได้ก่อน แต่มันก็เหมือนเดิมคือเราเสียประตูกันเร็ว นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรีบแก้ไข มันไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความมั่นใจ แต่มันเป็นปัญหาที่เราจะต้องใส่ใจกับมันให้มากกว่านี้ การขึ้นนำคู่แข่ง2ครั้ง2คา แต่ปล่อยให้โอกาสชนะเนี่ยมันหลุดลอยไป มันเกิดขึ้นกับเราบ้างแล้วในฤดูกาลนี้ แต่ณปัจจุบันนี้ผมยังไม่เชื่อว่าทุกคนในทีมจะสูญเสียความมั่นใจ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง และความไม่โชคดีของเรา ซึ่งเราก็คงจะต้องแก้ไขมัน มันก็เหมือนกับเป็นการที่เราจะต้องกลับไปทำการบ้านนั่นแหละ โอกาสที่คู่แข่งได้เปรียบจากการผิดพลาดของเรา มันจะต้องไม่เกิดขึ้น ถ้าหากเรามีสมาธิที่ดี เราจะไม่เสียประตู ถ้าหากเราไม่ทำพลาด รายการนี้ยังมีเวลาให้เราแก้ตัวอยู่นะ เราเพิ่งแข่งไป2นัด ยังเหลืออีก6นัดที่เรายังพอมีโอกาสแก้ไขมัน แล้วผมหวังว่าในหลังจากนี้เราจะคว้าชัยชนะได้ทั้งหมดที่เหลือ เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป คริสเตียน เอริกเซนก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคริสเตียน เอริกเซนเนี่ยเขายังจะมีความเชื่อว่าจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะคะ อ่ะ ก็ไม่แน่นะคะ ลูกฟุตบอลมันลูกกลมๆนะ ก็หวังกันอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่บ้าง ถึงแม้มันจะน้อย แต่มันก็ยังพอมีนะคะ แอดก็เขินมากเลยนะคะ ที่จะพูดอะไรแบบนี้เนี่ย เอริกเซนก็มั่นใจเกินว่าจะชนะ 6 นัดรวด โอ้โห ทีนี้เรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์ของพอสโคกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะพอสโคเขาได้ออกมาวิเคราะห์ว่าตอนที่เห็นลาสมุทฮอยลุนทำประตูเนี่ยทำให้เขานึกถึงนักเตะที่ชื่อว่าลุดฟานนิสเตลรอยเลยนะคะ ก็สำหรับลาสมุทฮอยลุนเกมเมื่อคืนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเกมที่เขานั้นทำผลงานได้ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ คือทั้งทีมเนี่ยก็มีฮอยลุนนี่แหละที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูก็ยิงได้2ลูกนะคะ หรือว่าจะเป็นการโชว์ skill เลี้ยงลูกจากครึ่งสนามไปยิงประตู หรือแม้กระทั่งการหลบหลีก บุกชน ทะลวง ฟัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ฮอยลุนเนี่ยมีครบเครื่องให้เราเห็นเลยนะ แต่มันก็เสียดายมากที่ปีศาจแดงเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นนำได้ถึง2ครั้ง แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้คาบ้านไป โดยหลังเกมค่ะทางพอสโคได้ออกมาชื่นชมลาสมุทฮอยลุนผ่านสื่ออย่าง TNT Sport ด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องผิดหวังเวลาที่ทีมที่เรารักเนี่ยพ่ายแพ้นะ แต่เกมนี้มันยังมีเรื่องดีๆให้เราเห็นอยู่บ้าง นั่นก็คือลาสมุทฮอยลุนผู้ที่ทำได้2ประตู 2ลูกที่เขาทำประตูได้เนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบประตูที่2มากกว่านะ เขาไม่เปิดโอกาสให้กับเซนเตอร์แบ็กแม้แต่นิดเดียว เขาพยายามช่วงชิงจังหวะและวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นก็จัดการปิดบัญชี มันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมและเยือกเย็น ทั้งยังมีการยิงประตูที่ถูกริบไปแล้วก่อนหน้านี้ ลูกนั้นมันก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ตอนนั้นเนี่ยผมคิดในใจเลยว่า ว้าว เจ้าหนูฮอยลุนนี่มันคือเงาของรุดฟานนิสเตลรอยแน่ๆ ผมแอบคิดในหัวเล็กๆประมาณนี้ พอสโคเขาก็พูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครได้ดูเกมเมื่อคืนก็ต้องยอมรับว่าลาสมุสฮอยลุนเนี่ยน่าจะเป็นนักเตะที่เล่นดีที่สุดในเกมเมื่อคืนเลยก็ว่าได้นะคะ ได้เห็นจังหวะเบียดจังหวะเข้าปะทะอะไรแบบนี้ คือเขาเนี่ยมีคุณสมบัติของกองหน้าจอมถล่มประตูอย่างครบครันเลยนะคะ แต่ที่แอดมินเห็นเนี่ยแอดมินกลับคิดว่าฮอยลุนเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เสียมากกว่านะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนแอดมินหรือเปล่า ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวของเอริกเทนฮากที่อาจจะโดนเด้งกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะในตอนนี้เนี่ยชื่อของเทนฮากมันกระโดดทะยานขึ้นมากลายเป็นผู้จัดการทีมเต็ง2ที่มีโอกาสโดนเด้งสูงที่สุดณปัจจุบันนี้ ก็ยังคงอยู่กันกับเรื่องราวหลังเกมที่ปีศาจแดงพ่ายแพ้กาลาตาสลาย 2-3 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนะคะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็ทำให้ปีศาจแดงพ่ายแพ้ในบ้านเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะ แถมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยฟอร์มก็ไม่ดีเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลพ่ายแพ้มาแล้ว 4 เกม เป็นสถิติที่ปีศาจแดงไม่เคยทำได้มาก่อนในตลอด 30 กว่าปี ทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสื่ออย่างสกายเบ็ดที่เป็นสื่อเกี่ยวกับพวกอัตราต่อรองอะไรพวกนี้นี่แหละ ที่เป็นเว็บต่างประเทศนะ ได้ใส่ชื่อของเอริกเทนฮากเอาไว้เป็นเต็ง2ที่มีโอกาสจะโดนเด้งมากที่สุดณปัจจุบันนี้ ส่วนเต็ง1เนี่ยก็คือพอลเฮกกิ้งบอททอมผู้จัดการทีมของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะคะ เจ้านั้นเนี่ยจริงๆก็น่าจะโดนเด้งไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้เชฟฟิลด์เนี่ยถึงไม่ยอมเด้งสักทีนะ ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมา รู้สึกว่าจะคว้าแต้มไปเพียงแค่1แต้มเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าผลงานเนี่ยโคตรจะแย่เลย โดยณปัจจุบันนี้ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ทำการแข่งขันมาแล้ว 7 เกมนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็มีอยู่ 9 แต้ม รั้งอยู่อันดับ 10 นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ค่อนข้างน่าผิดหวัง ถึงแม้อันดับในตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่กลางตาราง แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยมันดูไม่มีทรงเลยนะ ดูอะไรก็ไม่รู้นะคะ เหมือนกับแบบแก้สถานการณ์ไปในแต่ละเกมให้มันผ่านๆไป แล้วในสื่อต่างประเทศก็มีแฟนบอลต่างประเทศเนี่ย ในตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสเทนฮากเอาท์ออกมากันแล้วนะคะ ซึ่งก็คงจะไม่แตกต่างกันกับแฟนบอลของไทยในตอนนี้นะ เราก็คงจะต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เอริกเทนฮากจะแก้สถานการณ์ของตัวเองยังไง เพราะถ้าหากยังเป็นแบบนี้อยู่ โอกาสที่จะโดนเด้งก่อนกุนซือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเย็นนี้ ก่อนจะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแอดหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ